มึงมีระเบิดด้วยเหรอ
ระเบิดไฟ ไฟในมือกูไอ้เจ กูจะเอาไฟในมือปาอะไรเพื่อน
อยาก อยากเดินได้อยู่ใช่ไหมมึงยังอยากเดินได้อยู่ไหม
<laughs> ไอ้เหี้ยของมึงไม่เท่าไหร่ไอ้สัตว์
หรือ ตอนมึงยิงอยู่เดี๋ยวกูจะปาให้มึงอยู่พื้นไม่ต้องเดินไปไหน
โคตรเหี้ยเลยสัตว์
ไม่ได้นะไม่ได้นะเออนั่นแหละ ไปที่ <laughs> ไปที่
ให้กูไปไหนได้ไอ้เหี้ย โอ้ยนี่ไงเหี้ยโด่งแฟดแล้วไอ้สัตว์เฮ้ยเพื่อนเปิดแล้วไป
อย่านะ
เฮ้ย
ไม่รู้แฟดใครไม่รู้แฟดใครไม่รู้ตาบอดหมดแล้วกู
ไม่รู้เถอะ
ไม่รู้ไม่รู้
ไม่รู้ไม่รู้แม่งแสบตากูเลยสัตว์เต็มหน้ากูเลยเดือการ
มิดสองตัว
มีสอง
ไวเปอร์กับไอ้นี่อยู่มิด
ว้าย
Reloading.
Bomb buddy out.
ไอ้เหี้ยการไม่เดินแบบ
ไม่
One enemy remaining.
รู้ไม่รู้ไม่รู้ ไม่โดนทำเหี้ยอะไรเลยแต่เกมเนี้ย เฮ้ย เจตรงนี้วะ เขาอยู่เอวะ เขา to my world A วะ เอาเลยเหรอ
แล้วไป
ขอ ขอบคุณ
ว้ายเหี้ย
ไปเลยจะ พ่อ
กูตาย สัตว์
One enemy remaining.
Ultimate ready.
ไอสัตว์ทำไมมีแต่คนมีอติวะมาอยู่เอเจนั่นแหละ
โอ้โหไอสัตว์เต็มหน้าเลยเหี้ย
<laughs> ใครมาไปซ้ำศพกูวะไอสัตว์ แล้วไม่มีใครวางบอมเลยนะไอ้เหี้ย
เต็มหน้าเลยเหี้ย
30 seconds left.
เดี๋ยวคนไปไล่ฆ่าไอ้สัตว์ ไอ้โดงเหือ โยรุ โยรุ
ไม่ตาย
โยรุ
โยดู
โยรุ
Portal closed.
ไอ้โดงพูดดิโยรุ โยรุ
Here.
โอ้
เด็กแค่
เออ อ่ะเอา
ไปเลยเจตัวละนัดเจ
One enemy remaining.
โอ้โดนรัวตายดิสัตว์
30 seconds left.
ไปโดน
Nothing there.
เอา
ขอบคุณ
เจ๊ไปเลย เฮีย
Strongest was not enough. Defenders win. Pack your bags. Tally your kills.
มีมือหมุน ด้วยนะไอ้สัตว์
We're heading home.
ตามไปหัวแตกกันไป
เดี๋ยวมึงเดินไปก่อนนะเดี๋ยวกูตามไปเสร็จแล้วพอมึงจะตายปุ๊บมึงก็ฮิวให้กูนะ
ตัวที่ แล้วเราก็จะไป สะดุดกับดักแล้วมันก็จะเห็นแล้วยิงโป้งยิงดักกัน
หมุนอยู่นั่นแหละไอ้เหี้ย
เฮ้ยเชี่ย ไอ้ดองเอาดิ โดนไปเจ็บมาก26
เจ็บจริงว่ะ
เจ็บ26วางแล้ว วางเอวางเอ
Spike planted.
โคตรแมนเลยโดง
นั่งชมไปนั่งชม
กูเลยมันมาตัวเดียว ขวามือโดงขวามือ หลัง
กูให้เลยกันเลย
มาอีก
There's no need for the enemy to.
มาไปกันไป
โดนมันเข้าฝั่งนี้มันเข้าฝั่งนี้ วางแล้ว ไอ้โดงมันวางแล้ว
Spike planted.
เออ
What the fuck ว่าอย่างวะ
Enemy spotted
โดงอย่านะอย่านะอย่านะเฮ้ยโดงถอยโดงถอยพูดผิด
มันเจ็บมันเจ็บ
โอ้ยเอ้ย โดนแหละ โอ้โหของใครบ้างเนี่ยเฮีย
อะไรโด่งไอ้การบ่นอะไร
ไอสัตว์ของใครบ้างก็ไม่รู้เฮีย ที่โยนใส่กูอะเมื่อกี้
One enemy remaining.
เนียมอยู่ข้างบน
ก็ไม่ใช่ส่ง
เออไอเฮียโด่งล้านด้วยไอ้สัตว์
อ่าบิม บิมหัวนัดหนึ่งอ่ะ
ไม่เห็นไม่เห็น
ไม่เห็นมันก็ไม่เห็น ไม่เห็นไม่เห็น
นี่เหี้ย
Last player standing.
นี่เฮีย
What the fuck What the fuck ไอ้สัตว์ ให้เบาดิฟังเสียง
Spike planted.
โคตรเหี้ยเลยพวกเหี้ย โอ้โห140พ่อมตายไอ้เหี้ย
พอแค่นั้น นั่นแหละการความรู้สึกกู โอ้ยแสบตา
โอ้โห
Spike down B.
เยอะเพื่อน
ครับทำกูเหี้ย
ไปเลย
เมื่อกี้เห็นเลยแต่เจอไม่เยอะ
One enemy remaining.
มีอีก
Spike down B.
ข้างหน้าเลยระวัง
เพื่อนเก็บแล้ว
โอ้ยจะมาล้านเลย
Go, go, go.
ไม่ทั้งชุดไอ้เหี้ย
I'm gonna fry that bot.
ไม่ทั้งชุดแค่เกือบทั้งชุด
โคตรเหี้ยไม่ต่างกันหรอกไอ้สัตว์
ฝนจะตกอ่ะเนี่ย
อุ้ยสัตว์เอ้ยกูรีเฟกช้า
แตกทั้งคู่ไอ้เหี้ย
เอ
ไป เข้าเอ
I'm pissed.
เอ
No surprise.
อะไรวะ
ไอ้เหี้ย what the fuck
เอ้า
Reloading.
โดนเพื่อนปิดตาเอ้าแฟดคืน ดวง
Last player standing.
แต่ว่า the fuck กำแพงไอ้สัตว์
เจกับ กำแพงแตกไอ้เหี้ย
กำแพงทำไมวะคือมึงล่อกระสุนกูชิบหายเลยกำแพงเนี่ย
กำแพงแตกไอ้ เหี้ยเจไอ้สัตว์
I know what must.
โผล่ไปจะเอ๋ไม่เห็นกับตัว
นี่ไอ้สัตว์จ้าเอ๋กูเลยจ้าเอ๋ไอ้เหี้ยแม่นยังวะป่วย
ใจเย็นเจใจเย็น
เอเหี้ยเอสามตัว
Reloading.
ใจเย็นเพื่อนโผล่ไปหัวแตกนะ
Spike planted.
ไปแล้วเจมุมเดิม
เออ
รู้ได้ไงอะ
แล้วหัว
เห็นได้ไง
รู้ได้ไงอะ
Enemy removed.
แล้วมึงยิงไอ้โด่งไม่โดนแล้วยิงกูโดนนี่คือเหี้ยอะไรเนี่ย
โดนขวาขวาโดน ขวา
Last player standing.
ไม่ทัน
เหี้ย
ไม่ทันแล้วไอ้เหี้ย
คือเหี้ยอะไรไม่ยิงไอ้โด่งไม่โดนไอ้สัตว์ ไอ้การคือเหี้ยอะไรมันยิงไอ้โด่งไม่โดนนั่นน่ะไอ้สัตว์แล้วยิงกูโดน
กู เต็มเลยเต็มเลย
ไม่มียังไม่เห็นนะตัว
ไม่ต้องกลัวเต็มเลยเฮีย
ใจเย็นนี่
ไม่เห็น พวกกูไม่เห็น
โอ้โหสัตว์เอ้ย
กำลังควงปืนเล่นอยู่
I know exactly where you are.
อติ แล้ว
One enemy remaining. Spike down A.
เชี่ย
เจทำอะไรอะ
You were alone. I am a mountain.
หัวแล้วนะ
เฮ้ยว้าว
Reloading.
No charges left.
No escape.
ไม่กูยิงมันไม่ตาย
Take this. I'm out of here.
กูก็ตอบมึงไม่ได้เหมือนกัน
มันอีกนัดเดียวเนี่ยมันเจ็บ หนักแล้ว
โอ้โหเฮ้
Last player standing.
ย
Spike down A.
61
KO โล
วางละ
เหลือห้า
มุมเดิมเลย เรียบร้อย
สัตว์ทำไมวะกูยิง KO ไม่ตายอีกแล้ว
เดี๋ยวเจ๊ดูอย่ามือ เหม่อมองพื้นทำไมเพื่อน
มาช่องเดิมอีกแล้วไอ้เหี้ย
Going up.
อย่าไปกลัวกูมาแล้ว
ไอสัตว์อยู่ไม่อยู่ ต้องการกระโดงมึงอะ
เฮ้ยไว้ใจกูได้ไง
Watch your eyes. Sorry, bro. My ultimate's ready.
Spike down A. One enemy remaining.
เฮ้ย เหี้ยโด่งช่วยชีวิตกูไอสัตว์
หลัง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 การหลัง
เออ
หลังไหน
มันอยู่ขวาไอสัตว์เสียงอะ
ไอสัตว์ KO อีกแล้วเฮียนี่แม่ง
หรือเมื่อกี้เสียงไอ้เหี้ยโด่ง เหี้ยโด่งยิงเหรอ
เสียงกู เสียงกู
เฮ้ยไอ้โด่งเสียงทางกูซ้าย
กู mark ให้แล้วนะกู mark ให้แล้วนะ
ไอ้โด่งอยู่บน
นัดหนึ่ง
Watch your eyes.
What the fuck
กูโดนยิงโดนมันนั้นอยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
6 6 5 damage 55แน่
ทาวเวอร์ นัดเดียวกันนัดเดียวโผล่ไปนัดเดียว
เบาๆเบา
30 seconds left.
สองนัดสองนัดน่าสองนัด
สัตว์ลงล่างไปแล้ว
กระโดดลง
น่าจะนะ
กระโดดลงแล้วไปเลยกัน
What the
วัด โดนตัวเต็มๆอ่ะ
Spike planted.
แพ้แล้ว แพ้แล้วยังไง ลีออนมากับปืนลูกโม่ มึงว่าตายปะ
Last player standing.
Joke's over. You're dead.
ไม่ต้องถามอะไร ไม่ต้องถามเหี้ยอะไรงั้นอ่ะตายหมดไอ้สัตว์
โอเมน
กลัว
Last player standing.
เรียบร้อยเหี้ยโดน
Spike planted.
แพ้แล้ว มึงว่าตายปะ
ตาย จะเหลือเชี่ยโผล่งี้
โดนลากไปแดกไอ้
Last round before the switch.
ดาวสุดท้าย
เออแปด
จะเอ๋ฟินิก
ออกมาอีกรอบมาออกมาอีกแล้ว
การมาเร็วเร็ว
เฮ้ย
I know exactly where you
เฮียมึงยิงแม่นก็แม่นกันเกินไอ้สัส กูตายแล้วโดง
โอ้
มึงก็ตายแล้วเช่นกัน เอ้า
Spike down A.
อยู่ๆก็ช็อตตัวเองเฮียอะไรเนี่ยนีออน
Go, go, go. This way. Watch out.
ไม่มี
One enemy remaining.
อยู่ๆ เอ้า
Reloading. Thank you.
ง่ายเลยเราใช้แต่ลูกโม่เว้ยเราจะไม่ใช้อะไรทั้งนั้น
ใช่ใช่ดิ
Ut på tur, aldri sur.
ไปด้วยดิ <laughs> ไปด้วยดิ
ยิงไก่แต่ว่ากูนะ
เดี๋ยวเนี่ย
แต่แล้วมีคนเปิดแล้ว เชี่ยอะไรพันหัวไปวะ
ฟังมันมีคนเฝ้ามันมีคนเฝ้าแล้วเนี่ย
Target down.
กูขาดได้แล้วกูขาดได้แล้วกูขาดได้แล้ว
เอ้ยเหี้ยเอ้ย ยิงไม่โดนได้ไงวะกู
งงกับตัวเองมันใช่ไหม
ใช่
งงกับตัว
คือ มันจังหวะตรงที่ยิงโดนมันก็ไม่โดนนะเว้ยไอ้เหี้ยแล้วฝั่งข้ามยิง
เฮ้ย
Last player standing.
อย่างไอ้การเนี้ย
เต็มหัวเลยไม่ตายเว้ย
Kill. I'm out of here.
เหลือนิดนึงการเหลือนิดนึง
โอ้ 78ไอ้เหี้ย โดนเต็มหัวเลยเมื่อกี้ มาแล้วว่าตาย
ได้ อีกสองนัดก็ไม่โดนไม่ใช่เหรอ
Back off.
One enemy remaining.
เฮ้ย
That's three. Go, go, go.
go go go
I'm out of here.
ว่าจะแบกกันได้ปะ
ถ้ามันวางได้แล้ววางที่จุดดีๆ
30 seconds left.
อ่ะ
ขวา
Go, go, go. Out of charges.
เชี่ย
นี่
ตาย
นี่ไง
What the fuck?
ไหว
Even with numbers, anything can still.
อะไรของเขา วะ
ไปไหนไปด้วย
อาจจะไม่ใช้อย่างอื่น
ไปไงไปด้วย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 
นี่จะไปบีเว้ยเราจะวิ่งเข้าไป
ไอ้เหี้ยวิ่งเข้าไปถ้าลูกซองกูจะไม่ว่าเลย
เอาลูก โถมโถมโถมเลย
I'm out of here.
โถมไปลูกโมยแหละ เออ
นะ
Take this.
เดี๋
I'm out of here.
ยวก็เอาคลิปนี้ลงแล้วมึงคอยดูว่าเจ อ้าว
รออยู่
Taken out. I got spike.
Spike down B.
เดี๋ยวก็เอาคลิปนี้ลงแล้วมึงคอยดูนะ
กูยิงไม่โดนเลย ขอบคุณครับ
Last player standing. Spike down B.
กูเป็นอะไรกับ KO มากไหมที่ยิงไม่โดนเลยเนี่ย
แต่ละคนเละเป็นขี้เลยเฮีย เฮียเขายิงโดน
นัดเดียวว่าตกฟัก กูไม่เข้าใจตัวเองไงสัตว์ยิงเขาไม่โดน
เอาลูกโม่ต่อว่าดู
Go, go, go.
ต่อเลยเพื่อน โย่ ลูกงกอ่ะ
Go, go, go.
ไอสัตว์ไหนๆก็จะแพ้แล้วไอ้เหี้ย
ต้องกดพวงด้วยนะเว้ยกดพวงเท่ๆด้วย
เฮียต้องควงเท่
ไปยิง
ทำไมอ่ะ ขอบคุณ เนี่ยกูยิงเขาไม่โดนไว้โหนกวะเนี่ย
ๆไม่ได้ช่วยเหี้ยอะไรเลยโดไอการควงไอ้สัตว์
Spike down A. Last player standing.
ไม่ได้ช่วยเหี้ยอะไรเลยสัตว์ เหี้ยด่าไอ้สัตว์
ตังไปไหนหมดวะพวกมึง
โม่ไอ้เจ๊โม่
บ้าไอ้เหี้ยมันถูกมันควรจะเหลือตังค์เยอะกว่านี้วะ
เฮ้ยมีคนเข้าประตูมิติมา นี่เขาโดนลูกโม่กันอย่างดุเดือด ถึงจะยิงไม่โดนเลยก็เถอะ
ล่วงไปหนึ่ง ข้างบน
โอ้ยโดน ฟินิกโดนอะไม่ตายเหี้ย
โอ้ไอ้เหี้ยเจอไอ้เหี้ยนี่อีกแล้ว
Get out of here. My ultimate's ready.
โดง เหี้ยลูกโม่มึงเทพว่ะ เหี้ยแผนนี้ได้ผลโดง
Enemy spotted B. Reloading.
Come on, let's go.
ไอ้โดงกูมาแล้ว
นี่อยู่นี่ ขอบ
ไม่เป็นไรกูตายเกิดโดง
Last player standing.
โอ้ ทำไมไม่ตายวะแม่ ง -48 ไอ้แก่
Spike down A.
เหลือไว้ทำไม
กูยิงมันไม่โดนเลยโดง
1 hour later.
ลูกโม่ลูกโม่ลูกโม่
เขาไม่โดน
ลูกโม่ลูกโม่
แม่งเหลือไว้แค่สองอ่ะเหลือไว้ทำแมวเลย
ใช่ไหมโดง ถ้าเหลือไว้ทำไม
ใช่
มึงไปทางกันหมดเลยเหรอ
Go, go, go! Gotta go! Take this!
Going up.
I'm out of here. Watch out! Coming through! I'm out of here.
What the fuck เหี้ยหลังแตก
Spike down B.
เอาโอเคเอาเบิดไปทิ้งมันไว้กัน
ไม่เอ้ยไม่ใช่กูไม่ใช่กู
ล้าง ล้าง
One day.
แอ๊ก
โอเมนล่วง
Last player standing.
What the fuck
ส่งสาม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 
มีคนมาชกมีคน ไปแล้วก็ได้
ไปเลยก็ได้
Joke's over! You're dead!
ไปเลยกันเอาไม่ใช่กันอ่ะ
Barrier deployed.
เหี้ยอะไรไม่ใช่กูใส่กูใช้ไปแล้ว
Sensor down.
อุ้ย
เข้าหลังเข้า หลัง เข้า
Spike down A.
กูล่วงละ
โอ้ยเหี้ย
กูล่วงละ เหี้ยเดี๋ยวไม่ก็แม่นเกิน
Last player
อ้อ
ไอ
standing.
สัตว์ what the fuck
KO ยิงด้วยเหี้ย
กูเป็นเหี้ยอะไรของแม่งมากไหมแค่ยิงแม่งไม่โดนเลย
มึงว่าตายปะ เฮ้ย ทำไมเขารู้อ่ะ
แบบนั้นอะ
Spike down A.
ไอการอีกแล้ว
มองไม่เห็นก็หรอกกูหัด
ไอ้โด่งมึงลองอยู่เฉยๆดิกูอยากรู้มันจะเห็นมึงไหม
เห็นไอ้เหี้ยหูกูโผล่อยู่ไอ้สัสมันสังเกตดีๆมันก็ยิง
จะไปเก็บระเบิด
มาแล้วโด่งขวามือ ข้างหน้าข้างหน้า
โอ้โหมัน
Last player standing.
โอ้โห
What the fuck รู้ได้ไงอยู่ตรงไหนวะ ใช่เหรอวะ
เหี้ยโด่งมันสาดหมดเลยไอ้สัส
โหเฉียดหน้า ได้ปะ
ว้าว เก็บสามว่ะไอ้เหี้ย
อย่ารู้มากจังว่าแต่ละตัวไอ้สัส
แต่เก็บสามแต่เราแพ้อะไรเกมเนี้ย ว้าแพ้ไอ้ เหี้ย
Defenders win.